ก็อ่ะเลยกเอามีกู๋หรือยังอ้าวควายใหญ่อ้าวควายเท่าไเนี่ยนะสวัสดีครับผมสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็มีขนมจากพังไทยเนาะลุงมีขนมจากเอฟซีจากพังไทยเนาะเอาให้ไปแจกเด็กน้อยในบ้านเนาะแล้วก็ ขอบใจหลายๆเด้อเพิ sociedad, ่นดีฝากขนมมาให้อยากให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงหลายๆเด้อที่ฝากมาให้ร้านเดี๋ยวร้านสิเอาไปแจกพวกน้องๆในบ้านเนาะขอบใจหลายๆเด้อเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไปแจกน้ำกันเลยเนาะเบิ่งพี่น้องเพิ่นไลค์เนาะเดี๋ยวสิเอาให้เพิ่นเลยเนาะมามาๆาม nha thì thôi nhà nay <nhà> để... <laughs> đánh là nó chắc à. chặt theo chặt theo à, lại bờn chờ cái phe okay. là duôn là nào để rồi đấy nào bờn na để

ไปวะไป่านเยอะมั้ยเงินขนาดนี้มามากรับพงจะกินมามาเมาเลยเอ็ดอาจารย์ไลยเดินพอช่วยนะอาจารย์เอ็ดนี่นางวันมักคาไปกินกระท่อมเี่เด้อสาวกระท่อมเด้อเด้อ

Or, yeah. <comilli seeing> <spooky noise> em lụm bụt này đi chưa mời mặt cái tao ta lên พ <therapist. S 1> ี่น <spoke spoke> ้องบ้านเฮาก็บด้ลนยเนาะเออบ้านเฮานี่สามสิบตอพี่น้องเม็บานเนาะจีกับเา็น้านเวา้นนั่เชิเาเริ่นาวดาได้จะไนนวิวดาวนแรก้นดาวนี่พี่น้องนี่เป็นน้ำพวยเนาะที่บ้านตดอย่างเรารอไม่้อันนี้เป็นน้ำพวยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเพราะว่าตรงมีบรรยากาศ กะแห้งหมดแล้วพี่น้องเนาะน้ำห้วยนี่มันแห้งหมดแล้วเนาะน้ำกะอยู่นี่แหละแต่ว่าเย็นแบบเอาลราลขุดน้ำซางอยู่คนเนาะขุดกระเบืลอกพี่น้องบางทีกะแห้งเนาะไม่ได้กินซทำ โอ้ยแม่สาวพิ่นกงลังเมนผืนเนาะเมนผืนดังไฟกระปอดได้ยะ่อาพึ่งและนี่แม่นเอื่อเอื้อยเฮาเนาะพี่น้องอันนี้เป็นเอื้อยของบ่าวลาเนาะ เพ네 um ิ่นเฮ็ดเวียกจีนตลอดช่วงนั้นเนาะไปเฮ็ดงานไปงานไปหาหับจ้างเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็รู้สึกว่าเมื่อยละกันพักพอนมือนี้เนาะเดี๋ยววันนี้จะเอาไปให้เพิ่นนี่เนาะให้เพิ่นกินปันกันเล็กๆน้อยๆนะเลาะเลาะ อันนี้ลูกเต่าแล้วในพัทลพัทลีลูกเตา่ายังเนาะลูกเตา้าอันนี้เป็นในพันเนาะเป็นในพันนุพุกอันนี้นะคนเป็นในพันนุพุกได้แต่ละมือนี่โอ้ยดูมันขนาดพี่น้องมาหากินใ hey ห้เมียเนาะ เป็นคนทักเมียร้ายคือว่าส้่มซ่ยเนาะเพื่อนหน่งหากินดุได้เพื่อนเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะใช่เพื่อนหนึ่มีอะไรบ้าโอเคโอเคโอเคแล้วเพื่อนว่านนะสามสี่

และนี่แมนเฮือนคงเพลินเนาะพี่นอ้องเป็นเพือนที่เป็นเพือนคงเพลนอยู่เนาะไฟฟ้ากับบูมี่พี่นอ้องเป็นเพื่อนคงเพลินอยู่พี่น้องไปเซฟบอล bắt <laughs> lên, bôn, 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 người bôn,

นายตาบ้านเพิ่นหรอวะยอกเพิ่นนี่เพิ so, ่นกำลังสานแห่เนาะพี่น้องพักเนาะเพชรคายอยู่บ่บ่คายบ่คายอนนี้เลยคักไป็นี่งตำนี่โู้ไปน้ำเซ่พี่น้องสุดยอดเนาะนีมานได้แห่ไปไหนเลยไปไปกินโลดน้องต่อยเนาะมาว่า บ้านไม่หรอกนั <l> ่งนอนั่งนอนั่งหมุนควันบานยั่งโซ่เกาหัวนั่ตลอดเอาพี่น้องอันนี้ก็เป็นในบ้านเขาเนาะถ้าใครมียังการติดต่อหาเราได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ค่อยก็ไปหาเพิ่นจากการขนมก็มดแล้วพี่น้องแจ้งน้องๆกับเรือแล้วตอนนี้เนาะนี่ทงตอนนี้นะจ๊คชี้แจ้งก็ไรแล้วมดแล้วอ้าวพี่น้อง ตอนนี้ก <c ười> okay, 10็เก ouais, right? <tr> pues no ียร์มันเล้วเนาะบุพอซ้ำพี่น้องเอ้ยจนเจาะญาติกันและจังไรนี่บุพเซ้ำเนาะถือว่าก็ดีแล้วเนาะที่ว่าเอาให้เพื่อนเนาะมีเล็กๆน้อยๆเนาะที่เอฟซีไทยฝากมาให้เนาะกัเพื่อนยังไฮไลท์อยู่เนาะแต่ว่าเพื่อนกับวัี้คือกันพี่น้องเนาะนี่กับเวลาแการให้กับเนาะคือล่ะท่งสองช่งนี่เนาะมันกะเบิ้ดแล้วเนาะเบิ้ดไปที่สิบห้าสิบช่องเลยบางทีก็ควายเนาะ เอาพี่น้องจังไรก็ฝากกไลค์กดแซคือเก่าด้วยพี่น้องด้วยจังไรก็ฝากกไลแ์กดแ์คือเก่าพี่น้องจะมีคลิปหน้าอีกต่อไปพี่น้อง